สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่เอกับน้องธีจะมาเล่นเกมใครหยอดเหรียญใส่ลงไปในกระป๋องออมสินปิกาจูเนี่ยได้เร็วที่สุดคนนั้นจะชนะนะคะทำการแบ่งเหรียญก่อนนะคะเด็กๆอ่าน้องธี
โอ้ย
อ่าน้องธีแบ่งเหรียญเลย โอเค อ่าเริ่มแล้วนะครับเริ่มเลยอ่าใครใส่ได้เร็วก่อนคนนั้นชนะ
เอา
นี่นี่
โห ไหนบอกว่าจะให้ตัวเองชนะแม่
ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน แล้วใครใส่ได้หมดก่อนเอาแบ่งกันแบ่งคนละครึ่ง
ไปไปละ
ใส่อีกใส่อีกใส่อีกครับ โอ้ยของแม่เอมัน ใส่ไม่ทันหยิบไม่ทันเลยเนี่ย นี่ เอาแบ่งคนละครึ่ง
ไม่ ไป
ไม่แย่งกัน ไหน โอ้
ไป
กระปุกออมสินเล็กขนาดนี้แต่ฝึกให้เด็กๆทุกคนได้รู้จักออมมือกันด้วยนะคะ
ไปไป
ออมสินเนี่ย สร้างกระป๋องออมสินด้วยตัวเองเลย
ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ขโมยพิกาจู ขโมยพิกาจูมาแล้วครับก่อน
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ แม่เอนะคะ วันนี้แม่เอจะมาสอนทำกระปุกออมสินจากปิกาจูนะคะต่อมาดูอุปกรณ์กันเลย ก็ยังมีปากกาดาษสีเหลืองนะคะ ซึ่งแม่เอขึ้นโครงหน้าเป็นปิกาจูแล้วมีกรรไกรดินสอปากกาสีแดงสีดำแล้วก็กาวนะคะ ซึ่งแม่เอได้ขึ้นโครงไว้แล้วตรงด้านหน้านะคะ แล้วก็จะทำแผ่นด้านหลังของปิกาจูอีกแผ่นหนึ่งนะคะ จากนั้นแล้วก็วาดแผ่นด้านหลังกันเลย ค่ะ แผ่นด้านหลังของปิกาจูแผ่นนี้นะคะแม่เอจะทำตัดกระดาษสองครั้งนะคะ นี้ก็จะล่างไว้หนึ่งแผ่นนะคะ วางไว้ก่อน แล้วเราก็ มาล่างอีกแผ่นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ส่วนชิ้นนี้เราจะตัดให้ห่างจาก โครงที่เราวาดไปที่เมื่อกี้สักประมาณ เกือบหนึ่งเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ทำการตัดนะคะ อ่าได้หนึ่งชิ้นแล้วนะคะ อันชิ้นที่สองนะคะ นี่ไงคะ ที่ว่า ต้องห่างจาก จากที่โครงเราวาดไว้เมื่อกี้ประมาณสักหนึ่งเซนติเมตรนะคะ จากนั้น เราก็จะทำการตัด ซิกแซกนะคะ เป็นแฉกเป็นแฉกนะคะ รอบโครงที่เราวาดวาดไว้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ทำการทากาวค่ะ ทาไปด้านหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ ทาอีกด้านหนึ่ง แล้วก็พับที่เป็นแฉกๆ ให้ติดกับกาวเลยนะคะ เพื่อจะได้ไม่เห็นสันของ อ่ากระดาษ แข็งนะคะ ติดให้หมดทุกคนทุกอันเลยนะคะ เด็กๆ จากนั้นก็เอาอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ประกบ อีกรอบหนึ่งค่ะ ทั้งสองส่วนนี้นะคะ แม่เอจะทำอย่างละสองชั้นนะคะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ จากนั้นก็ทำการ ขึ้นโครง ที่จะเป็นกระป๋องออมสินนะคะ ซึ่งจะเป็นกระดาษที่แม่เอเตรียมไว้แล้ว เรากะประมาณนั้นนะคะว่า ส่วนหัวของปิกาจูเรานั้น กว้างขนาดไหนนะคะ จากนั้นเราก็ทำการวัดเพื่อ จะตัดให้หยอดเหรียญได้นะคะ เด็กๆก็ ตัดให้กว้างหน่อยนะคะ เพื่อจะได้ใส่ ตังแบงค์ได้ด้วยนะคะ จากนั้นทำการกรีดกระดาษตรงช่องนะคะ นั้นก็ทำการทากาวประกบกันเลยค่ะ แล้วก็ทากาวทำเป็นวงกลมนะคะ จากนั้นเราก็เอากระดาษสีเหลืองล้อมรอบอีกทีนึงนะคะ แล้วก็จะได้เป็นโครงที่เป็นกระป๋องออมสินของปิกาจูแล้วนะคะ จากนั้นก็ทำการทากาวค่ะ เด็กๆอาจจะเอาทากาวธรรมดาก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีกาว เอ่อ กาว ไอ้ปืนกาวนะคะ ก็ทำจากนั้นก็ทำการติด ตัวกระป๋องไปเลย แล้วเอาด้านหลังมาประกบติดอีกทีนึงนะคะ ค่ะ ก็จะได้เป็นกระป๋องออมสิน กระปุกออมสินปิกาจูนะคะ จากนั้นเราก็ทำการวาดตาจมูกปากนะคะ ข้างหลังแล้วก็วาดหางด้วยนะคะ แต่ถ้าใครมีกระดาษเหลือนะคะ ก็สามารถ เอากระดาษเนี่ยทำ ทำเป็นส่วนหางนะคะ แล้วก็ติดด้านหลังได้นะคะ เพื่อให้ยื่นออกมาก็จะดูน่ารักดีนะคะ จากนั้นเราก็ทาระบายใบหูนะคะ สีที่แม่เอใช้ระบายใบหูกับลูกกระตาสีดำเนี่ยนะคะ เป็นสีอะคริลิกนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆไม่มีก็ใช้เป็น สีเมจิก หรือสีไม้ก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็ทำการ เขียนแก้มวาดแก้มให้สวยงามเลยนะคะ ได้แล้วกระป๋องกระปุกออมสินปิกาจู ทำง่ายๆเลยค่ะน้องๆ น่ารักด้วยนะคะ น้องเต้าแข็งแรงด้วยล่ะค่ะ แค่นี้แล้วก็ออมสินของ ออมเงินของเราได้แล้วนะคะ บ๊ายบาย จะเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ